ชมค่ะชวนชมหัวใหญ่ๆเนาะ หัวใหญ่ๆเลี้ยงกันไว้นานแล้ว <coughs> ชวนชมเพื่อนแบบนะคะ ดอกเขาก็จะเหมือน ถ้าบานเต็ม ใบของเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเลี้ยงเขาไว้ก่อนนะคะยังไม่ค่อยโต แล้วก็ยังไม่ค่อยมีลูกนะคะ อันนี้เป็นชุดเป็นเข็มนะคะ เข็มดอกใหญ่ค่ะเข็มดอกใหญ่ จะมีสีแดง แล้วก็สี ใบของเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ไม้ก็จะถ้าออกดอกก็จะเป็นตุมๆให้เราเห็นก่อนนะ เวลาบานแล้วก็จะดูสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ชมพูนะคะ ในร้านจะมีสองสี กำลังออกดอกสะพรั่งเลยนะคะสวยๆเลย ดอกใหญ่ด้วยนะคะ เป็นช่อใหญ่ด้วยค่ะ ก็ ลูกค้าถ้าชวนชมค่ะชวนชมหัวใหญ่ๆเนาะ หัวใหญ่ๆเลี้ยงกันไว้นานแล้ว <coughs> ชวนชมเพื่อนชมพูนะคะ ในร้านจะมีสองสี กำลังออกดอกสะพรั่งเลยนะคะสวยๆเลย ชอบไม้ดอกก็จะเป็นลักษณะแนวดอกๆก็คืออันนี้ดอกรักแรกพบนะคะ <laughs> ดอกรักแรกพบนะคะก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ ดอกเขาก็จะเหมือน ถ้าบานเต็ม <laughs> อันนี้คือสีเหลืองนะคะ ดอกสีเหลืองค่ะเนี่ยแหละเป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะสวยมากเลยนะคะ ต้นไม้อันนี้คือเลี้ยงเขาไว้ก่อนนะคะยังไม่ค่อยโต แล้วก็ยังไม่ค่อยมีลูกนะคะ อันนี้เป็นชุด ดูไม้ดอกมั้งค่ะอันนี้ชมพูนะคะ ในร้านจะมีสองสี กำลังออกดอกสะพรั่งเลยนะคะสวยๆเลย ดูไม้ดอกมั้งค่ะอันนี้แห้งไปเองค่ะ อันนี้เป็นส้มจี๊ดนะคะเพื่อนๆรู้จักส้มจี๊ดไหมคะ เปรี้ยวจี๊ดเพื่อนอย่าปล่อยเอาไว้ให้ยาวนะคะเราต้องคอยตัดมันเนาะ ต้นไม้ในร้านก็จะเห็นแบบนี้นะคะ อันนี้หลังแบบนะคะ ดอกเขาก็จะเหมือน ถ้าบานเต็มๆคือช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาปลอดโปร่งนะคะ ตายหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ <laughs> แช่น้ำนานๆ แต่ถ้าอีกสักพักนะคะฝนไม่ตกก็เดี๋ยวก็ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นนะ ที่ร้านมันจะมีฝนตกตลอดเวลานะคะ สวยนะคะสนฉัตร ดูไม้ดอกมั้งค่ะอันนี้ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นนะ ที่ร้านมันจะมีฝนตกตลอดเวลานะคะ สีสันสวยงามคลิป สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นนะ ที่ร้านมันจะมีฝนตกตลอดเวลานะคะ ชมพูนะคะ ในร้านจะมีสองสี กำลังออกดอกสะพรั่งเลยนะคะ สวยๆเลย คือช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาปลอดโปร่งนะคะ สวยนะคะสนฉัตร สวยนะคะสนฉัตร สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นนะ ที่ร้านมันจะมีฝนตกตลอดเวลานะคะ ฝนก็ไม่ตกแล้วนะคะ ฝนหยุดตกแล้ว ถ่าย แนะนำต้นไม้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นนะ ที่ร้านมันจะมีฝนตกตลอดเวลานะคะ เพื่อนอย่าปล่อยเอาไว้ให้ยาวนะคะ เราต้องคอยตัดมันเนาะ ต้นไม้ในร้านก็จะเห็นแบบนี้นะคะ อันนี้หลังให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ อันนี้คือต้นสนฉัตรนะคะ ที่เล็กกำลังซูมมาเนี่ยนะคะ ต้นสนฉัตรค่ะ สีสันสวยงามคลิปนี้เป็นเข็มนะคะ เข็มดอกใหญ่ค่ะ เข็มดอกใหญ่ จะมีสีแดง สีแดงแล้วก็สีชมพูนะคะ ในร้านจะมีสองสี กำลังออกดอกสะพรั่งเลยนะคะ สวยๆเลย ควรชมค่ะ ชวนชมหัวใหญ่ๆเนาะ หัวใหญ่ๆเลี้ยงกันไว้นานแล้ว ชวนชมเพื่อน <laughs> ก็จะมีน้ำขัง เป็นบางจุด นะคะ น้ำขังเป็นบางจุดนะคะ ต้นไม้จะแบบนะคะ ดอกเขาก็จะเหมือน ถ้าบานเต็มเต็มตายหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ <laughs> แช่น้ำนานๆ แต่ถ้าอีกสักพักนะคะฝนไม่ตกก็เดี๋ยวก็ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นนะ ที่ร้านมันจะมีฝนตกตลอดเวลานะคะ ชมพูนะคะ ในร้านจะมีสองสี กำลังออกดอกสะพรั่งเลยนะคะ สวยๆเลย แบบนะคะ ดอกเขาก็จะเหมือน ถ้าบานเต็มเต็มชมพูนะคะ ในร้านจะมีสองสี กำลังออกดอกสะพรั่งเลยนะคะ สวยๆเลย คือช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาปลอดโปร่งนะคะ <laughs> ก็จะมีน้ำขัง เป็นบางจุด นะคะ น้ำขังเป็นบางจุดนะคะ ต้นไม้ฝนก็ไม่ตกแล้วนะคะ ฝนหยุดตกแล้ว ถ่าย แนะนำต้นไม้นะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ อันนี้คือต้นสนฉัตรนะคะ ที่เล็กกำลังซูมมาเนี่ยนะคะ ต้นสนฉัตรค่ะ เพื่อนอย่าปล่อยเอาไว้ให้ยาวนะคะ เราต้องคอยตัดมันเนาะ ต้นไม้ในร้านก็จะเห็นแบบนี้นะคะ อันนี้หลัง สวยนะคะสนฉัตร ชวนชมค่ะชวนชมหัวใหญ่ๆเนาะ หัวใหญ่ๆเลี้ยงกันไว้นานแล้ว <coughs> ชวนชมเพื่อน ใบของเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ตายหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ <laughs> แช่น้ำนานๆ แต่ถ้าอีกสักพักนะคะฝนไม่ตกก็เดี๋ยวก็ ดูไม้ดอกมั้งค่ะอันนี้แบบนะคะ ดอกเขาก็จะเหมือน ถ้าบานเต็มเต็มตายหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ <laughs> แช่น้ำนานๆ แต่ถ้าอีกสักพักนะคะฝนไม่ตกก็เดี๋ยวก็ ใบของเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ดอกใหญ่ด้วยนะคะ เป็นช่อใหญ่ด้วยค่ะ ก็ ลูกค้าถ้า สีสันสวยงามคลิปชวนชมค่ะชวนชมหัวใหญ่ๆเนาะ หัวใหญ่ๆเลี้ยงกันไว้นานแล้ว <coughs> ชวนชมเพื่อนฝนก็ไม่ตกแล้วนะคะฝนหยุดตกแล้ว ถ่าย แนะนำต้นไม้นะคะควรชมค่ะชวนชมหัวใหญ่ๆเนาะ หัวใหญ่ๆเลี้ยงกันไว้นานแล้ว <coughs> ชวนชมเพื่อนนะคะจะดูเหมือนเป็นลูกเงาะนะคะเป็นขนๆออกมาเป็นลูกเงาะ นะคะจะมีสีนี้ด้วยนะคะเพื่อน <laughs> อันนี้ถ่ายให้ดูนะคะ ว่า ส้มจี๊ดเป็นลักษณะนะคะอย่างนี้นะไม้ก็จะถ้าออกดอกก็จะเป็นตุมๆให้เราเห็นก่อนนะ เวลาบานแล้วก็จะดูสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ไม้ก็จะถ้าออกดอกก็จะเป็นตุมๆให้เราเห็นก่อนนะ เวลาบานแล้วก็จะดูสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยนะคะสนฉัตร